อันนี้ตุ๊กตาเป็นตัวแท้ครับผม ตัวแท้น้องเป็นตัวแท้ครับผม เดี๋ยวบ่าวอีจะพามาดูครับผม ราคาอยู่ที่
สอง
สองพันห้าร้อย ครับผมกล้าซื้อไส้โยพี่น้อง ตุ๊กตามิชลินครับผมตัวละ สองพันห้าร้อย
ครับ
นี่ครับผมเดี๋ยวบ่าวอีพามาดูครับผม น้องเป็นตัวแบบนี้ครับผมเลยนี่ตัวแค่นี้ครับผมตัวละ สองพันห้าร้อย กล้าบอพี่น้องกล้าซื้ออยู่บ่ซื้อไส้ดิรุ่นเลย เอาขึ้นไปนอนหน้ารถนะผมเลยปกติเขาจะใส่หน้ารถสามตัวนะครับผมเนาะตัวนี้ สองพันห้าร้อย ทั้งหมด เจ็ดพันห้าร้อย ครับผมกล้าซื้อไส้บ่พี่น้องถ้ากล้าซื้อไส้เดมาอุดหนุนได้ครับผมอยู่ที่ร้าน พี พี สติกเกอร์อะไรแต่งครับผมอยู่ที่
สั่ง
แยกสังขะครับผม ขาเข่าฟังอุบลพี่น้องอยู่ฝั่งซ้ายมือครับผมตรงข้ามกับปั๊มครับผมนี่ถ้ากล้าซื้อมาซื้อแล้วพี่น้องเด้อโอ้โหอย่างสวยครับผมเดี๋ยวบ่าวอีพามาดูใกล้ๆนี่ครับผม งามผมพี่น้องสวยงามมากครับผม อย่างสวย
ของแท้แน่นอนเลยครับ
ปั๊มอัน
มัน
เขามีใบ cer มานำอยู่วะ
มีมีครับอยู่ข้างใน
นี่มีใบ cer มาด้วยครับผมนี่พี่น้องเป็นไหนมาทานอยู่เหรอนี่ผมของของแท้ครับผม
ของแท้เลยสั่งตรงจากสั่งตรงจาก